คุณเชื่อไหมว่า เสียงคำรามของสิงโตตัวหนึ่ง สามารถปลุกพระที่เสียชีวิตแล้ว ให้กลับมาหายใจอีกครั้ง เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกลางป่าลึก เมื่อพระรูปหนึ่งเคยช่วยชีวิตสัตว์ร้ายเอาไว้ หลายปีต่อมาในวันที่ท่านสิ้นใจ มันกลับมาพร้อมสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้ เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณ เกี่ยวกับกรรม เมตตา และปาฏิหาริย์ไปตลอดชีวิต อย่าเพิ่งข้ามแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบจะทำให้คุณขนลุกจนถึงหัวใจ ดูให้จบแล้วคุณจะเชื่อว่าสิ่งที่เราทำไว้ในอดีตจะกลับมาตอบแทนเราเสมอ ณ ป่าลึกชายแดนประเทศลาว มีพระรูปหนึ่งชื่อว่าหลวงพ่อบุญมา ท่านออกธุดงค์อยู่เพียงลำพัง ถือเพียงบาตรผ้าไตรและไม้เท้าเก่าๆ วันหนึ่งท่ามกลางแสงแดดร้อนระอุ ท่านได้ยินเสียงครางเบาๆแทรกมาจากพุ่มไม้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเหนื่อยล้า ท่านค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นคาวเลือดลอยมาแต่ปลายจมูก หัวใจของท่านเต้นแรง เมื่อพบสิงโตตัวใหญ่ นอนจมกองเลือดขาหลังบาดเจ็บหนัก ดวงตาสิงโตจ้องมองมาที่ท่าน ไม่มีความดุร้าย ไม่มีความเกรี้ยวกราด มีเพียงแววตาแห่งความเจ็บปวด และเสียงหายใจรัวถี่ หลวงพ่อไม่ลังเล ท่านฉีกจีวรบางส่วน พันแผลให้สัตว์ร้ายเบื้องหน้า น้ำสะอาดจากบาตรถูกใช้ชะล้างบาดแผล มือท่านสั่นไหวแต่แววตาแน่วแน่ สิงโตตัวนั้นนิ่งสงบ ไม่ขู่ไม่กัด กลับหลับตาลงอย่างวางใจ ราวกับรู้ว่าผู้มีเมตตาอยู่ตรงหน้า ท่านอยู่เฝ้าสิงโตอยู่หลายวัน จนมันเริ่มลุกขึ้นเดินได้ ก่อนจะหันมามองท่านเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหายลับไปในป่าลึก เวลาผ่านไปหลายปี หลวงพ่อบุญมาก็สิ้นลม ที่วัดเล็กๆกลางหมู่บ้านเขตชายแดน ชาวบ้านต่างมาร่วมงานศพกันคับคั่ง ฟ้าในวันนั้นหม่นมัว ลมเย็นพัดวูบแปลกประหลาด เสียงสวดศพดังก้องในโบสถ์ แต่บางสิ่งกลับรู้สึกไม่ปกติ ขณะพระสงฆ์เริ่มสวดบทสุดท้าย เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากไกลๆ มันไม่ใช่เสียงหมาไม่ใช่เสียงวัว มันคือเสียงสัตว์ใหญ่อย่างชัดเจน สายตาทุกคู่หันไปที่ประตูวัด และในวินาทีนั้น สิงโตตัวใหญ่ค่อยๆก้าวเข้ามา สีหน้ามันเคร่งเครียด ขนของมันเปียกชื้นเหมือนเพิ่งลุยฝนมา ทุกคนต่างตกใจบ้างก็กรีดร้อง แต่สิงโตไม่สนใจใครเลย มันเดินตรงไปยังโลงศพของหลวงพ่อ มันนั่งลงอย่างสงบ แล้วเอนตัวแนบโลง เสียงคำรามเบาๆเปลี่ยนเป็นเสียงครางโศกเศร้า ดวงตามันมีน้ำตา แล้วในความเงียบนั้น โลงไม้ไผ่เริ่มสั่นไหวเบาๆ เสียงหายใจ กลับมาอีกครั้ง หลวงพ่อบุญมาค่อยๆลืมตา ช้าๆ ท่ามกลางเสียงร้องไห้ปนเสียงอุทานของผู้คน มือของท่านยกขึ้นเล็กน้อย แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านเมฆตกกระทบใบหน้า ท่านหันมองสิงโต แล้วเอ่ยเพียงประโยคเดียว เจ้ามาแล้วหรือลูกเอ๋ย สิงโตขยับหัวเข้ามาใกล้ ใช้ปลายจมูกดุนเบาๆตรงฝ่ามือของหลวงพ่อ น้ำตาของสัตว์ป่าหยดลงบนผ้าขาวคลุมร่าง กลิ่นตัวของมันปะปนกับกลิ่นหอมธูปเทียน กลายเป็นบรรยากาศประหลาด ระหว่างความสงบกับความลี้ลับที่เกินคำอธิบาย ชาวบ้านต่างยืนอึ้ง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว บางคนพนมมือบางคนทรุดเข่าลงร้องไห้ มีเพียงเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่เดินแหวกผู้ใหญ่เข้ามาใกล้ แม่หลวงพ่อฟื้นจริงๆใช่ไหม เสียงใสๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ แม่ของเด็กรีบคว้าแขนลูกไว้ แต่หลวงพ่อบุญมายิ้ม ยิ้มบางๆที่ทุกคนคุ้นเคย ชีวิตกับความตายห่างกันเพียงหนึ่งลมหายใจ เสียงของท่านเบาและช้า แต่ชัดเจนราวกับสะกดทุกวิญญาณ พระในวัดต่างรีบเข้ามาประคอง แต่สิงโตคำรามต่ำๆราวกับจะห้าม ไม่มีความดุร้ายในเสียงนั้น มีแต่ความหวงแหน หลวงพ่อยกมือขึ้น โบกเบาๆเป็นสัญญาณให้สงบ ไม่เป็นไรเขาคือลูกข้า ท่านเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ทุกสายตาเปลี่ยนจากความกลัว เป็นความปลง ปลงในสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ เวลาผ่านไปช้าๆเหมือนโลกหยุดหมุน สิงโตนั่งนิ่งไม่กระพริบตา หัวใจของมันยังเต้นแรง ดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความผูกพัน วันที่เราพบกันในป่าข้ายังจำได้ หลวงพ่อพูดต่อช้าๆ ดวงตาเจ้าตอนนั้นก็เหมือนตอนนี้ เต็มไปด้วยคำถามแต่ไร้คำพูด สิงโตยกหัวขึ้นเล็กน้อย เหมือนเข้าใจสิ่งที่ท่านพูด แล้วมันก็ลุกขึ้นยืน หันหน้ามองผู้คน ไม่มีใครกล้าสบตา ทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง แต่เมตตาคือสิ่งเดียวที่เปลี่ยนกรรมได้ เสียงหลวงพ่อยังแผ่วเบา แต่แทรกเข้าไปในหัวใจทุกคน จากนั้นสิงโตก็หันหลัง ก้าวช้าๆออกจากศาลา ไม่มีใครกล้าขวาง ไม่มีใครกล้าพูด มีเพียงสายตาหลายคู่ที่มองตาม ฝนเริ่มตกเม็ดเบาๆ แต่ไม่มีใครวิ่งหลบ เพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่ความจริงเหนือกว่าความเชื่อ หลวงพ่อนอนนิ่งอีกครั้ง คราวนี้บนเบาะผ้านุ่มที่จัดไว้ ไม่มีโลงไม่มีฝา มีเพียงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า พระลูกวัดต่างเดินเข้ามาใกล้ ขนลุกซู่ทั้งตัว เพราะเมื่อก้มมองตรงมือของหลวงพ่อ มีรอยเล็บสิงโตฝังเป็นรอยบนฝ่ามือ เป็นรอยใหม่สดและยังไม่หายดี ไม่มีใครอธิบายได้ ไม่มีตำราใดในวัดที่พูดถึงเรื่องนี้ แต่ทุกคนรู้ รู้ว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ หลายวันต่อมา สิงโตตัวนั้นยังวงเวียนอยู่แถวป่าใกล้วัด ชาวบ้านเริ่มนำอาหารไปวางไว้ให้ ไม่มีใครกลัวอีกต่อไป มีแต่ความเคารพและศรัทธา จนวันหนึ่งมันหายไป ไร้ร่องรอยเหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่รอยเท้าบนดินเปียกหน้าศาลา ยังคงทิ้งร่องรอยไว้ เด็กชายคนนั้น มักจะมานั่งใต้ต้นโพหน้าวัดทุกเย็น เขาเงยหน้ามองใบไม้ แล้วเล่าให้เพื่อนฟังเสมอว่า หลวงพ่อมีเพื่อนเป็นสิงโตนะ เพื่อนเพื่อนหัวเราะ แต่เขายิ้ม และเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจ เช้าวันหนึ่งพระลูกวัดเดินตรวจรอบอุโบสถ แล้วพบรอยเท้าใหม่ รอยของสัตว์ขนาดใหญ่นำไปสู่เจดีย์หลังเก่า ใต้เงาเจดีย์มีรอยเท้าหยุดอยู่ และมีดอกบัววางทับบนรอยนั้นหนึ่งดอก ดอกบัวสีขาวบานสะพรั่งแม้ไม่มีน้ำให้หล่อเลี้ยง และในคืนนั้นเอง หลวงพ่อบุญมาปรากฏในนิมิตของพระลูกวัด ท่านนั่งอยู่บนโขดหินกลางป่า มีสิงโตนอนอยู่ข้างๆ ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่ลมหายใจสุดท้ายหรอก มันไปต่อในรูปแบบอื่น ตราบใดที่ยังมีความรักและความเมตตา นิมิตจบลงในแสงสีทอง พระลูกวัดลืมตาขึ้น พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม หัวใจของเขาเบาสบาย ราวกับได้รับคำตอบบางอย่างที่รอคอยมานาน เช้าวันถัดมา ชาวบ้านหลายคนฝันเห็นหลวงพ่อ ในฝันท่านยิ้มและพูดประโยคเดียวเหมือนกันหมด เจ้าจงมีเมตตาแม้ต่อสิ่งที่เจ้ากลัวที่สุด นับแต่นั้น วัดแห่งนั้นก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์ แต่เพราะผู้คนเปลี่ยนใจ เด็กๆเริ่มรักสัตว์มากขึ้น ผู้ใหญ่เริ่มให้อภัยกันง่ายขึ้น เสียงทะเลาะเริ่มลดลง เสียงหัวเราะในหมู่บ้านดังขึ้นทุกเช้า แม้ไม่มีใครเห็นสิงโตอีกเลย แต่ทุกคนรู้ว่ามันยังอยู่ ในหัวใจของผู้ที่เคยรู้จักเมตตา และในรอยยิ้มของหลวงพ่อที่ยังไม่จางหายไปไหน ฤดูฝนปีถัดมา สายลมเย็นพัดผ่านยอดไม้เหนือวัด เสียงระฆังยามเช้าดังกังวาน แต่มันแฝงด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้ง เหมือนเสียงจากอีกภพหนึ่ง เรียกเตือนถึงเรื่องราวที่ผู้คนยังจดจำ พระลูกวัดรูปหนึ่งชื่อ พระมหาวันชัย เป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อบุญมา ท่านมักออกเดินจงกรมในตอนเช้ามืด ใต้ต้นโพธิ์ที่สิงโตเคยนั่ง วันหนึ่งขณะเดินภาวนา ฝนเริ่มโปรยลงเบาๆ และหยดฝนนั้นทำให้พระวันชัยหยุดเดินทันที เพราะท่ามกลางผืนดินเปียก มีรอยเท้าสิงโตชัดเจน ใหม่สดและยังไม่ถูกฝนชะล้าง พระวันชัยยืนนิ่ง ลมหายใจสะดุด หัวใจเต้นแรง ท่านเงยหน้ามองขึ้น และเห็นเงาร่างบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ลึก เงานั้นใหญ่ สูงราวมนุษย์ แต่ขยับอย่างเงียบงัน ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงคล้ายมนุษย์ เสียงชายชราอ่อนโยน อย่ากลัวใจนิ่งเสียก่อน พระวันชัยตกตะลึง เสียงนั้นชัดเจน แต่ไม่มีผู้ใดอยู่ตรงหน้า เสียงนั้นพูดอีกครั้ง สิ่งที่เจ้ากลัวคือสิ่งที่เจ้ายังไม่เข้าใจ แล้วลมก็พัดแรง ใบโพปลิวว่อน ฝนหยุดลงกระทันหัน กลิ่นหอมจางๆของธูปลอยมา แม้ไม่มีใครจุด พระวันชัยทรุดนั่งลงกับพื้น มือสั่นเล็กน้อย แต่ในอกกลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการตื่นรู้ เมื่อท่านกลับมาที่กุฏิ พบเด็กชายคนนั้นนั่งรออยู่ เด็กชายชื่อกล้า ผู้เคยเห็นหลวงพ่อฟื้น ผู้เคยบอกกับทุกคนว่าสิงโตยังอยู่ กล้าหยิบบางสิ่งจากกระเป๋าเสื้อ เป็นกระดูกชิ้นเล็กๆ ขาวสะอาดและหอมกลิ่นสมุนไพร ผมเจอสิ่งนี้ใต้ต้นไม้ในป่า ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ของคนแต่มันหอม พระวันชัยรับมา ปลายนิ้วสัมผัสกระดูก แล้วภาพบางอย่างแวบขึ้นในใจ ภาพของหลวงพ่อ กำลังป้อนน้ำให้สิงโตตัวหนึ่ง ใต้เงาไม้กลางป่าชื้น มันให้ของขวัญเราก่อนจากไป ท่านพูดเบาๆ ข่าวลือแพร่สะพัด ชาวบ้านหลายคนเริ่มออกเดินเท้าเข้าป่า ไม่ใช่เพื่อล่าสัตว์ แต่เพื่อไปนั่งเงียบๆที่จุดซึ่งหลวงพ่อเคยธุดงค์ บางคนกลับมาพร้อมประสบการณ์แปลกประหลาด เสียงฝีเท้าในป่าที่ไม่มีเจ้าของ กลิ่นดอกบัวท่ามกลางฤดูที่ไม่มีดอกบัว และในบางคืน เสียงคำรามโศกเศร้าดังจากภูเขา คล้ายกับสิงโตตัวหนึ่ง กำลังตามหาใครบางคน พระวันชัยเริ่มสอนธรรมะด้วยเรื่องของหลวงพ่อ เรื่องสิงโต เรื่องเมตตา ท่านไม่ได้เทศจากตำรา แต่จากสิ่งที่ท่านเห็น สิ่งที่สัมผัส ผู้คนเริ่มเข้าใจ ว่าเรื่องราวที่ดูเหลือเชื่อ ไม่ใช่สิ่งไกลตัว มันอยู่ในทุกการกระทำ อยู่ในการเลือกที่จะให้อภัย แม้กับสิ่งที่เราเคยกลัว สิบปีผ่านไป วัดเล็กๆแห่งนั้นกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ ไม่ใช่เพราะความศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะความจริงใจ ผู้คนที่เคยมาด้วยความสงสัย กลับมาพร้อมรอยยิ้ม แม้ไม่เคยเห็นสิงโต แม้ไม่เคยฝันถึงหลวงพ่อ แต่พวกเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในใจตนเอง และในค่ำคืนหนึ่ง ที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของผืนดิน พระวันชัยนั่งหลับตาใต้ต้นโพ ในจิตที่สงบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่จากป่าไม่ใช่จากใจ แต่มาจากความว่างเปล่า เมตตาของเจ้าจะส่งต่อไปนานแสนนาน แล้วเสียงคำรามก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้มาก ชัดเจนมาก จนใบโพธิ์สั่นไหว พระวันชัยยิ้ม ไม่ลืมตา ปล่อยให้เสียงนั้นไหลผ่านร่าง เหมือนสายลมเย็น ที่เคยพัดผ่านใจหลวงพ่อมาแล้ว เรื่องราวของสิงโตกับพระไม่ได้จบลงในป่า แต่มันเริ่มต้นใหม่ในใจของทุกคนที่เลือกเมตตา ฤดูหนาวปีนั้นมาเร็วกว่าทุกปี หมอกหนาทึบปกคลุมวัดตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เสียงนกเงียบงัน มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านช่องใบไม้ เหมือนเสียงกระซิบจากสิ่งที่ไม่มีตัวตน พระวันชัยตื่นตั้งแต่ก่อนตีสี่ ท่านรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเรียกหา แต่ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ภาพ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ลึกในหัวใจ ท่านเดินไปยังต้นโพหน้าเจดีย์ ตรงจุดที่หลวงพ่อบุญมาเคยนั่ง จุดที่เคยปรากฏรอยเท้าสิงโต ใต้แสงจันทร์ครึ่งดวง พระวันชัยนั่งลง หลับตา ปล่อยลมหายใจให้ไหลช้า ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงฝีเท้าหนักแน่น ช้า แต่มั่นคง พระวันชัยไม่หันกลับไป เพราะท่านรู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร กลิ่นดินกลิ่นหญ้าเปียก และกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ลอยมา ไม่ใช่กลิ่นน่ากลัว แต่เป็นกลิ่นแห่งชีวิต เสียงฝีเท้าหยุดลงข้างๆ ท่าน มีลมหายใจร้อนผ่าปะทะต้นคอ แล้วบางสิ่งแตะลงที่ไหล่ น้ำหนักไม่มาก แต่เต็มไปด้วยพลัง ท่านยังคงหลับตา ปล่อยให้หัวใจฟังเสียงเงียบ ท่ามกลางความมืดที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเมตตา หลวงพ่อ ท่านกระซิบเบาๆ ข้าขอเดินทางต่อตามรอยท่าน เสียงลมหายใจข้างกายเงียบลง แต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ เหมือนมีสิ่งใดแผ่พลังโอบล้อม รุ่งเช้าวันต่อมา เด็กชายกล้าเดินไปที่ต้นโพ เขาชะงักทันที เมื่อเห็นบางอย่างวางอยู่ตรงหน้าต้นไม้ เป็นก้อนหินธรรมดา แต่มีรอยข่วนสามรอย และดอกบัวป่าสีม่วงวางทับไว้ กล้าก้มกราบ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่หัวใจเขารู้สึกอบอุ่น ราวกับมีใครบางคนยิ้มให้จากอีกฟากหนึ่ง ชาวบ้านเริ่มพูดกันเบาๆ ถึงวิญญาณผู้เฝ้าวัด ไม่ใช่ผี แต่คือพลังที่ปกป้องวัดนี้ พลังที่ไม่มีใครเห็น แต่ทุกคนรู้สึกได้ เด็กๆที่เคยวิ่งเล่นกลับเริ่มนั่งฟังพระ คนที่เคยเถียงกันเสียงดัง กลับมาร่วมกันปลูกต้นไม้หน้าวัด คำสอนของหลวงพ่อบุญมายังคงสะท้อนอยู่ในทุกมุม แม้ไม่มีเสียง แต่สะเทือนถึงจิตใจ พระวันชัยเริ่มสอนธรรมะด้วยการเงียบ พาทุกคนไปนั่งกลางป่า ฟังเสียงลม เสียงใบไม้ เสียงหัวใจของตัวเอง ทุกสัปดาห์จะมีการเดิน จาริกแห่งเมตตา พระและโยมจะเดินด้วยกัน ไม่พูดไม่จับมือถือ เพียงแค่เดินและมอง มองเข้าไปในป่า แล้วมองย้อนเข้ามาในใจ และแล้ววันหนึ่ง เด็กชายกล้าซึ่งตอนนี้โตเป็นวัยรุ่น ก็กลับมาที่ต้นโพอีกครั้ง เขานั่งลงข้างๆหินก้อนเดิม แล้วพูดออกมาช้าๆ ผมยังรออยู่นะพ่อสิงโต เสียงสายลมพัดผ่าน ใบโพร่วงลงหนึ่งใบ หล่นลงตรงมือเขา ทันใดนั้น เสียงคำรามดังขึ้นจากไกลๆ กึกก้องแต่ไม่ดุร้าย เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์บางอย่าง เสียงที่ทำให้กล้าลุกขึ้นยืน หันไปทางป่า ยกมือขึ้นประนมไหว้ ขอบคุณที่ยังอยู่ เขาพูดพร้อมน้ำตาไหล เขาไม่เคยเห็นมันอีกเลย แต่เขาไม่ต้องเห็น เพราะในหัวใจ มันไม่เคยจากไปไหน และในทุกเช้า พระวันชัยยังเดินจงกรมใต้ต้นโพ มือท่านประคองลูกประคำ สายตาทอดยาวไปยังพุ่มไม้ปลายป่า ท่านยังคงรอ ไม่ใช่รอปาฏิหาริย์ แต่รอผู้คน ที่จะเรียนรู้ว่า เมตตาคือการมีชีวิตที่แท้จริง หนึ่งปีผ่านไปหลังเสียงคำรามครั้งสุดท้าย ฤดูร้อนมาเยือน ดวงอาทิตย์ส่องแรงกล้าจนเงาไม้บางเบา ผืนดินแห้งแตก แต่ต้นโพหน้าวัดยังคงเขียวสด พระวันชัยเริ่มมีอาการอ่อนแรง ท่านไอเบาๆระหว่างฉันภัตตาหาร สีหน้าท่านยังสงบ แววตายังเปี่ยมด้วยเมตตา ชาวบ้านเริ่มสังเกต มีบางสิ่งเปลี่ยนไป แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถาม เด็กชายกล้าในวัยยี่สิบต้นๆ ซึ่งบวชเป็นสามเณร คอยติดตามพระวันชัยทุกฝีก้าว เขารู้สึกเหมือนบางสิ่งใกล้จะเกิดขึ้น คืนหนึ่ง พระวันชัยเรียกสามเณรกล้าไปที่กุฏิ ลมพัดแรงจนประตูไม้สั่น เสียงไม้เก่าดังอีดอาด เงาเทียนบนผนังสั่นไหว เจ้าจำเรื่องราวของหลวงพ่อบุญมาได้หรือไม่ ท่านถามขณะนั่งบนเบาะผ้าธรรมดา เอนกล้าพยักหน้า จำได้ครับทุกคำทุกวินาที พระวันชัยยิ้ม คืนนี้เราจะไปยังที่หนึ่ง ที่ซึ่งข้าไม่เคยพาใครไป เอนกล้าเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรง แต่เขาไม่ถาม เพราะรู้อยู่แก่ใจ ว่านี่ไม่ใช่การเดินธรรมดา หลังเที่ยงคืน ทั้งสองเดินเข้าป่า ไม่มีแสงไฟ มีเพียงแสงจันทร์ที่รีริบ และเสียงฝีเท้าแผ่วเบา พระวันชัยเดินนำ ผ่านต้นไม้ใหญ่ ผ่านทางเก่าที่ถูกลืม สุดท้ายมาหยุดที่โขดหินกลางป่าชื้น ที่นี่ท่านเอ่ยเบาๆ คือจุดที่หลวงพ่อเคยช่วยชีวิตสิงโตไว้ สามเณรมองไปรอบๆ เงียบงัน มีเพียงเสียงจิ้งหรีด และเสียงลมหายใจของเขาเอง พระวันชัยนั่งลงบนหิน วางฝ่ามือลงบนพื้นดิน เจ้ารู้ไหมสิ่งที่เราเคยช่วย บางครั้งก็กลับมาช่วยเราโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังก้องจากในพงไม้ เสียงแหกของกิ่งไม้ กลิ่นคาวจางๆโชยมาอีกครั้ง สามเณรกล้าชะงัก ขนทั่วร่างลุกชัน แต่เขาไม่ถอย เขาก้าวไปยืนข้างพระวันชัย จากความมืด เงาร่างใหญ่โผล่ออกมา ร่างสิงโตขนาดใหญ่เดินอย่างช้าๆ แววตาคุ้นเคยคู่นั้น มันอยู่ตรงหน้า มองตรง หายใจแรง พระวันชัยพนมมือขึ้น ข้ารอเจ้าอยู่ สิงโตขยับเข้ามาใกล้ เอนหัวแนบลงบนตักพระวันชัย และในวินาทีนั้น เอนกล้ามองเห็นบางอย่างบนหน้าสิงโต หยดน้ำตา มันร้องคำรามเบาๆ ราวกับพูดลา พระวันชัยเอื้อมมือลูบขนมันเบาๆ มือสั่นเล็กน้อย แต่นุ่มนวล เหมือนหลวงพ่อเคยทำเมื่อหลายปีก่อน ข้าจะไปแล้ว ท่านพูดเสียงแผ่ว เจ้ามาส่งข้าหรือเพื่อนเก่า สิงโตเงยหน้าขึ้น คำรามครั้งสุดท้าย แล้วหันหลัง หายกลับเข้าไปในความมืดของป่า สามเณรกล้ามองตามจนลับตา หัวใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ริมฝีปากกลับนิ่งสนิท พระวันชัยลืมตาขึ้น มองไปยังดวงจันทร์ที่ส่องผ่านกิ่งไม้ ถึงเวลาแล้ว ท่านพูด แล้วลุกขึ้นยืนช้าๆ พรุ่งนี้เช้าข้าจะจากไป เสียงท่านหนักแน่น ไม่ใช่ความเศร้า แต่คือความพร้อม เอนกล้าเดินเคียงข้างท่านกลับวัด ดวงจันทร์ตามหลังทั้งสอง เหมือนเงาติดตามเงา จนนกตัวแรกเริ่มส่งเสียงเรียกอรุณ เช้าวันนั้น พระวันชัยมอบลูกประคำให้เอนกล้า เจ้าคือผู้สืบต่อ ไม่ใช่ตำแหน่งแต่คือความเข้าใจในเมตตา เอนกล้าน้อมรับ น้ำตาไหล แต่เขาไม่พูด พระวันชัยนั่งบนเบาะใต้ต้นโพ ลมหายใจของท่านเบาขึ้นเรื่อยๆ เงียบ สงบ จนทุกเสียงรอบวัดเงียบตาม ดอกโพร่วงลงตรงหน้าท่าน หนึ่งกลีบ ขาวสะอาด กลิ่นหอมจางๆเหมือนวันแรกที่หลวงพ่อบุญมากลับมา พระวันชัยเข้าสู่สมาธิสุดท้าย มือของท่านพนมแนบอก ใบหน้าเปี่ยมสุข ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะหมดไป และในช่วงเวลานั้นเอง เสียงคำรามคำรามเดียว ดังจากป่าลึก ทุกคนในวัดหยุดนิ่ง หันไปทางต้นเสียง ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ เขามาส่งอีกครั้ง เหมือนที่เคยทำกับหลวงพ่อ ผู้เฝ้าป่าผู้เฝ้าคน สิงโตตัวนั้น อาจไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ แต่ในจิตวิญญาณของผู้ที่เชื่อในเมตตา มันยังอยู่เสมอ เรื่องของหลวงพ่อบุญมาพระผู้มีเมตตาแม้ต่อสัตว์ร้ายอย่างสิงโตได้สอนเราว่า ความเมตตาไม่ได้มีพรมแดน มันไม่แบ่งแยกระหว่างคนหรือสัตว์ ไม่แบ่งว่าผู้ให้ต้องยิ่งใหญ่ หรือผู้รับต้องต่ำต้อย เพราะในท้ายที่สุด สิ่งที่เราทำด้วยความเมตตาในวันนี้ อาจเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาปกป้องเราในวันหนึ่ง เหมือนเช่นที่สิงโตตัวนั้นทำกับหลวงพ่อและพระวันชัย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือกระจกสะท้อนหัวใจของเราแต่ละคน ลองถามตัวเอง วันนี้เราได้ใช้เมตตากับใครบ้างหรือยัง หากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ให้พลังให้แง่คิดหรือสะกิดหัวใจ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องดีๆแบบนี้อีก คอมเมนต์บอกเราด้วยว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณเลือก เมตตา แทน โกรธเกลียด คือเมื่อไหร่ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราไว้ตอนนี้เลย เพราะที่นี่ คือบ้านของเรื่องเล่าที่จะปลุกหัวใจคุณให้ตื่นขึ้นในทุกวัน และถ้าคุณอยากฟังเรื่องลึกลับที่ทรงพลังยิ่งกว่า คลิกที่วิดีโอนี้ต่อได้เลย หลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าก่อนสงคราม คำพูดเดียวที่หยุดการนองเลือดทั้งหมู่บ้าน เรื่องจริงที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ตลอดไป กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งไว้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่คุณจะไม่มีวันลืมจากช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในเรื่องถัดไป เพราะทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราว